ทาสทระนงรักร้ายตอนที่ 18 สิ่งที่เฝ้ารอมานาน หนูแก้วครับหิวหรือเปล่าเช้านี้เรายังไม่มีแม่ครัวนะครับ เขากระซิบถามคนหลับลึกไม่ไหวหากำไรเล็กๆน้อยๆจากร่างนุ่มที่หอมกรุ่นด้วยกลิ่นสาบสาวนั้นคนนอนหลับเริ่มขยับตัวด้วยความรำคาญเปลือกตานั้นกระพริบถี่ๆก่อนที่ใบหน้าจะปรากฏสีแดงก่ำในนาทีต่อมาเขาได้แต่จ้องมองด้วยความพอใจ หนูแก้วเก่งมากทำหน้าที่ภรรยาพี่เหมได้ครบ คนหื่นกามเธอบริพาทเขาผ่านริมฝีปากถูกขบเม้มด้วยความต้องการล้ำลึก เขาหัวเราะลงคอเบาๆก่อนจะโอบอุ้มร่างนุ่มมาถึงห้องน้ำจัดการเปิดน้ำอุ่นลงไปในอ่างน้ำวน สีหน้านั้นยิ้มอย่างสดใสกับใบหน้าแดงๆของเธอ อาบน้ำเสร็จแล้วพี่เหมจะใจดีทำกับข้าวให้หนูแก้วกิน แล้วจากนั้นจะปล่อยให้หนูแก้วได้นอนพักทั้งวันเลยดีไหมล่ะ คนฟังนั้นหน้าตาบึ้งตึง กระนั้นก็ตามยามที่ถูกจ้องมองด้วยแววตาหิวกระหายก็ทำให้เธอรีบหลบสายตาของเขาจนได้เหมราชส่งเสียงหึมๆในลำคออย่างอดทนเขาพยายามยิ้มเอาใจภรรยาหมาดๆด้วยความรักที่แสดงออกมาชัดเจนผ่านแววตาคู่คม หรือว่าพี่เหมจะโกนหนวดเคราทิ้งก่อนหนูแก้วคงแสบผิวไปหมดพี่เหมรุนแรงกับหนูแก้วมากไปไหมล่ะ ถามพลางสำรวจหาร่องรอยจากผลงานตัวเองก่อนจะถอนหายใจเบาๆมีแค่รอยมาร์กไม่มากนักอีกไม่นานก็คงจางหาย เรือนร่างอวบอิ่มของวัยสาวนั้นทำให้เขาอดจะกลืนน้ำลายตัวเองไม่ได้เนื้อกายอารมณ์ของบุรุษเพศถูกกระตุ้นง่ายดายมันไม่ได้แค่ยั่วยวนสายตาของเขาเท่านั้นเขาคิดนั่นคงเป็นเพราะความรักที่เขามีต่อเธอนั้นช่างมากมายเหลือเกินต่างหากล่ะ แล้วเราค่อยไปเจอเจสันด้วยกันดีไหม หญิงสาวหันมาเงยหน้าสบตาจริงจังของเขาเนิ่นนานทีเดียวชายหนุ่มคลี่ยิ้มอีกครั้งเขาก้าวมาในอ่างอาบน้ำอุ่นก่อนจะเริ่มอาบน้ำให้ภรรยาด้วยท่าทีอ้อยอิงนั่นยิ่งทำให้อีกฝ่ายนั้นแก้มแดงจัดราวกับลูกมะเขือเทศสุกๆเขาอมยิ้มด้วยความพอใจกับท่าทีอับอายของเธอ แต่เรื่องของโคพี่เหมไม่ยินยอมแน่อย่าติดต่อเขาไม่ว่าทางใดเข้าใจไหมหนูแก้วพี่เหมขี้หึงมากนะ หญิงสาวไม่ตอบโต้ใดๆหากแต่ก้มหน้างุดสายตาพร่าพลายของคนขี้หึงนั่นมีแค่เหมราชที่รู้สึกถึงความอิ่มเอมในใจของเขาเองมันมากมายเสียจนเขาลืมเรื่องขุ่นเคืองเมื่อหลายวันก่อนไปจนหมดสิ้น ตอนนี้ที่เขาคิดออกก็แค่แก้วเจ้าจอมคือภรรยาของเขาแล้วและเจสันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความฝันของเธอก็ได้เขาคิดและไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยที่จริงแล้วเขาคิดว่าเขาจะเลิกสนใจเจสันบราวมินตันกับน้องชายของเธอ แต่โคกับชาตันยังไงเสียเขาต้องให้เดวิดหาข่าวให้แน่ชัดว่าพวกเขาทำงานให้กอร์ดอนในฐานะอะไรเหมราชรู้ว่าพวกเบธกอร์ดอนนั้นทำงานหลายอย่างพวกเขามีธุรกิจหลากหลายมาตั้งแต่ก่อนยุคสงครามเย็นด้วยซ้ำไม่มีใครที่ไม่รู้จักบ้านเบธกอร์ดอน เหมราชไม่คิดว่าเจสัสจะเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่พิเศษของพวกเบธกอร์ดอนหรอกนะหล่อนคงเป็นแค่นางแบบเท่านั้นเองแต่เขาไม่รู้ว่าเขาคิดผิด บ้านหลังนี้เงียบกริบเมื่ออยู่กันแค่สองคนเท่านั้นยังอยู่ห่างจากไกลบ้านคน ชายหนุ่มจัดการกับอาหารมื้อเช้าด้วยตัวเองปล่อยให้ภรรยานั้นนั่งซุกกายรอที่โซฟาในห้องนี้ไม่นานนักอาหารก็ถูกเขายกมาเสิร์ฟด้วยท่าทีคล่องแคล่ว พี่เหมทำต้มจืดให้หนูแก้วแล้วยังมีน้ำผลไม้ด้วยนะ เขายิ้มอย่างเอาใจข้าวร้อนๆถูกตักใส่จานให้เธอสายตานั้นทอดมองร่างเล็กที่ก้มหน้าต่ำด้วยรอยยิ้มไม่จางจากริมฝีปากได้เลยมันส่งไปถึงดวงตาคู่เข้มข้นของเขาด้วยเขาแทบไม่ได้ยินเสียงรถของคนแปลกหน้าที่แล่นเข้ามาจอดในบริเวณด้านหน้านั่นเลย จนกระทั่งเห็นใครอีกคนปรากฏตัวที่หน้าประตูห้องครัว นี่สินะเมียคนไทยของคุณไมเลอร์ เสียงทักดังมาจากหญิงสาวร่างระหงนางหนึ่งนางเพิ่งถอดเสื้อโค้ทออกจากลำตัว ยื่นให้คนที่เดินตามมานั้นก่อนจะก้าวมาในห้องนี้ดวงตาสีฟ้าอ่อนใสนั้นจ้องมองไปที่ร่างเล็กของสาวเอเชียด้วยสายตาบางอย่างที่ทำให้เหมราชถึงกับชักสีหน้าอลิสนี่มากไปแล้วนะคุณมาที่นี่โดยไม่แจ้งผมก่อนไม่ได้ ร่างสูงของชายหนุ่มผุดลุกยืนอย่างไม่พอใจ ฮะ คุณหายหัวไปตั้งเป็นเดือนนะไมเลอร์กล้าหนีงานไปดื้อๆแบบนั้นแล้วยังมีหน้ามาขึ้นเสียงใส่ฉันอีกหรือไง คุณแจ้งไปทางคอฟอร์ดแล้วนี่เขาตอบโต้เสียงห้วนใส่อีกฝ่ายด้วยสีหน้าเย็นชาแต่นี่ไม่ได้ทำให้แม่สาวสวยนางนี้หยุดส่งสายตาไม่พอใจมาให้เขาและภรรยาได้เลย หล่อนชักสีหน้าใส่เขาแต่ดวงตานั้นกลับหลีมองคนข้างกายชายหนุ่มนานทีเดียว เฮนรี่ไปอิสตันบูลเพิ่งกลับมาเขาไม่ได้รายงานฉันใครจะรู้ว่าทีมงานของคุณทำงานเรารั่วไปให้พวกไรเชอร์เดวิดคงแจ้งคุณแล้วเรื่องนี้ฉันต้องการงานชิ้นใหม่ให้ออกมาหลังปีใหม่นี้ นี่เป็นความรับผิดชอบของคุณนะไมเลอร์ เอาไว้ผมจะบอกทีมงานให้เร่งแต่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนของผมเชิญคุณกลับไปได้แล้วอลิสผมไม่ว่างต้อนรับ เขาเอ่ยอย่างไร้ไมตรีหล่อนหัวเราะเสียงแปลงปลา ยกมือกอดอกท่าทีไม่สนใจความโกรธของเจ้าของบ้านเลยสักนิด จะไม่แนะนำสาวน้อยคนนี้ให้ฉันรู้จักหน่อยหรือไงอุตส่าห์หนีงานไปหอบหิ้วมาถึงที่นี่อย่าบอกฉันนะว่าคุณกินเด็กคนนี้ลงท้องไปแล้วไมเลอร์ มันเรื่องของผมอลิสไม่ใช่เรื่องของคุณ แบบนี้นาตาชาคงไม่ชอบใจแน่มันอาจจะทำงานฉันพังก็ได้ หล่อนเหยียดสายตามาที่ร่างเล็กๆตอนนี้จ้องมองคนแปลกหน้าด้วยท่าทีสนใจ และเรื่องนางแบบที่เดวิดไปติดต่อจากบ้านกอร์ดอนล่ะคุณคิดจะซื้อตัวเธอมาจากกอร์ดอนจริงๆหรือไงไมเลอร์ ราคาที่สูงขนาดนั้นนะฉันว่าหาทางแย่งวิเวียนมาจากพวกดีเอโก้จะง่ายกว่าคุ้มค่ากว่าด้วย เจสันบราวน์ดูแล้วไม่มีเสน่ห์พอจะเรียกกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้เธอไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายรับงานก็มีแค่งานระดับพื้นๆพวกเบธกอร์ดอนไม่คิดจะส่งเสริมเธอเลยนี่นาแล้วคุณทำไมต้องสนใจเธอด้วยหรือว่า ท้ายคำพูดนั้นละไว้พลางกระตุกยิ้มแบบรู้ทันสายตาเขาชายหนุ่มหายหิวไปแล้วยามนี้เขาพยายามข่มใจให้อดทนกับความก้าวร้าวของอีกฝ่ายเขารู้ว่าการสงบเงียบสำหรับอลิสคีนนั้นมันเหมือนหายนะ ขอโทษทีนะอลิสนี่มันเรื่องส่วนตัวของผมทีมงานผมต้องการส่วนคุณแค่รอดูผลงานกับเอาหน้าตาสวยๆของคุณออกไปอวดพวกสื่อก็พอแล้ว ไมเลอร์นี่เกินไปแล้วนะอย่ามาทำท่าแบบนี้ใส่ฉันไม่งั้นแล้วก็ จะทำไมผมอลิสคิดว่าผมสนหรือไงงานที่นี่ถ้าไม่เห็นแก่เฮนรี่รับรองว่าผมไม่กลับมาแน่ งานของเหมราชผมมีให้ทำตั้งเยอะแยะ ที่ต้องทำงานให้คีนตลอดหลายปีมานี้คุณคิดว่าผมสนุกหรือไงกลับไปซะและไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกล่ะคอฟอร์ดยกบ้านนี้ให้ผมแล้วผมมีสิทธิ์ที่จะต้อนรับหรือไม่ต้อนรับใครก็ได้ สีหน้าเย็นชานั้นไม่ได้คิดจะเก็บซ่อนเลยสักนิดสายตาของเขาจ้องมองหล่อนอย่างไม่พอใจยิ่งเมื่อเห็นอีกฝ่ายมองที่แก้วเจ้าจอมด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายเขาก็แทบหมดความอดทน ออกไปจากบ้านผมซะอลิสไม่งั้นผมจะไม่เกรงใจวิลเลียมแน่ หล่อนเม้มปากแน่นแต่แววตาไม่คิดจะยอมแพ้แม้ว่าภาพภายนอกนั้นหล่อนกำลังคลี่รอยยิ้มให้กับเจ้าของบ้านก็ตามทีร่างตระหงนั้นกล้าวมายืนตรงหน้าเขาอย่างไม่แคร์สายตาดุดันของเหมราชสักนิด ตลอดเวลาคุณก็ไม่เคยเกรงใจใครอยู่แล้วนี่ไมเลอร์ นึกหรือไงว่าการแต่งงานงี่เง่าของคุณมันจะมีผลกับคีน แน่นอนอย่างน้อยก็ทางกฎหมายของที่นี่ ลูกชายคนแรกของผมจะเป็นทายาทของคีนลำดับที่ เท่าไหร่นะผมไม่แน่ใจจะเรียงลำดับได้ถูกแต่อย่างคุณคงไม่ต้องคิดละมั้งเพราะคุณไม่มีสิทธิ์ในตำแหน่งทายาทของคีนอยู่แล้ว เขาเลื่อนฝ่ามือมาจับมือเล็กของภรรยาไว้ก่อนจะเอ่ยตอบโต้ไปด้วยสีหน้ากระด้างเช่นเคยดวงตาสีฟ้าเข้มข้นของอีกฝ่ายทำให้เหมราชกระตุกยิ้มเขาเลื่อนสายตาไปที่คนติดตามของหล่อน เชิญพวกคุณกลับไปได้แล้วแจ็คกี้งานผมเสร็จเมื่อไหร่จะให้เลขารายงานไปที่ออฟฟิศของพวกคุณเอง เขาส่งเสียงห้วนๆไปที่ใครอีกคนที่ติดตามหล่อนมาด้วยหมอนั่นยืนอยู่กับเสื้อโค้ทสีแดงสดตัวยาวของหล่อนสีหน้าไม่รู้ไม่ชี้ทำตัวเหมือนคนใบ้ก็ปานนั้นเหมราชส่งสายตาดุดันไปที่คนตรงหน้าอลิสคีนในตาลุกวาวหน้าหล่อนแดงไปด้วยความโกรธอย่านึกว่าฉันจะยอมง่ายๆไมเลอร์คิดว่าแค่แต่งงานจะทำให้ทุกอย่างมันจบหรือไงฮะ ปลายรองเท้าบูทสีแดงสดนั้นกระแทกลงบนพื้นฉับๆก่อนที่คนแปลกหน้าทั้งสองคนจะหายไปจากห้องนี้เหมราชคลายมือจากมือเล็กของแก้วเจ้าจอมก่อนจะถอนหายใจยาวออกมาเขาสบตาที่คาดคั้นในท่าทีของเธอแล้วก็อดจะหัวเราะไม่ได้ อยากฟังอะไรล่ะถามพี่เหมได้เขาเอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มยิ้มแววตาคู่นั้นหลุบลงต่ำอีกครั้ง กินต่อเถอะพี่เหมยังไม่อิ่มเลยเขาพูดและเริ่มจัดการกับอาหารตรงหน้าทำเป็นลืมเรื่องการมาของคนแปลกหน้าพวกนั้นซะแต่แล้วการนิ่งงันของคนข้างๆก็ทำให้เขาเหลือบตามองอีกครั้ง แววตาดำขลับของเธอกำลังตกอยู่ในห้วงความคิดมันทำให้เหมราชนั้นต้องเอ่ยออกมาอีกครั้งอลิสคีนเป็นญาติห่างๆของวิลเลียมคีนอาของเฮนรี่คอฟอร์ดคีนเธอค่อนข้างบ้าอำนาจกลางไปทั่วแบบนี้ละ เอาแต่ใจถือตนเองเป็นหลานคนโปรดของอิซาเบลคีนหนูแก้วไม่รู้จักหรอกอิซาเบลเป็นแม่ของวิลเลียมและเฮนรี่คีนพ่อของพี่เหมแต่ไม่ใช่แม่แท้ๆหรอกนะ ทั้งเฮนรี่และวิลเลียมต่างเป็นลูกที่ติดมาจากภรรยาของไทเลอร์คีน เฮนรี่เหมราชคีนเป็นลูกภรรยาลำดับที่3วิลเลียมคีนเป็นภรรยาลำดับที่1ไทเลอร์คีนมีภรรยาหลายคนมากที่ถูกแต่งตั้งมีอยู่ประมาณ10คน ที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งอีกนับไม่ถ้วนพวกราชวงศ์คีนเลยมีแต่ทายาทมากมายแบ่งเป็นหลายสายบางก็แยกตัวออกไปจากคีนไปตั้งตัวเป็นอิสระในประเทศท้องถิ่นเมืองไกล คุณย่าของพี่เหมไปเมืองไทย เลือกใช้ตระกูลเหมราชเป็นต้นตระกูลเดิมท่านอยู่ที่เมืองไทยจนตายแต่ตอนนี้ราชวงศ์คีนมีกิจการมากมายที่ดูแลไม่ได้ ทายาทที่ถูกก็เรียกตัวกลับให้มาช่วยกิจการมีน้อยมากไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวกับพวกราชวงศ์อีกแล้วเขาเล่าด้วยสีหน้าราบเรียบเมื่อหวนทบทวนถึงอดีตของความเป็นมาของตระกูลตนเอง พวกเขาเบื่อหน่ายกับการแข่งแย่งชิงดีในหมู่ญาติญาติไม่มีใครอยากจะมาช่วยงานที่นี่ พวกเขาเมินเฉยและไม่สนใจวิลเลียมคินต้องไปขอร้องให้คุณพ่อของพี่เหมกลับมาช่วยกันทำงานให้กับราชวงศ์ ตอนนี้รัฐบาลไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเรื่องบุคลากรให้กับราชวงศ์คีนอีกแล้ว สิทธิของคนในราชวงศ์คีนนั้นเทียบเท่ากับประชากรของชาวอังกฤษทุกอย่างไม่มีสิทธิพิเศษแบบในอดีตที่ผ่านมานั่น ก่อนนั้นพวกคีนได้รับการดูแลจากเงินในกระทรวงการคลังของรัฐบาลปีละหลายร้อยล้านแต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็น ระบบราชวงศ์ถูกต่อต้านตัดออกจากระบบไปแล้ว กิจการทุกอย่างของคีนต้องถูกรัฐบาลตรวจสอบเหมือนกลุ่มธุรกิจรายอื่นๆวิลเลียมเองก็ดูแลไม่ไหวเขาเลยขอร้องให้พ่อของพี่เหมมาช่วยงานที่นี่ ทำให้พ่อพี่เหมต้องจำใจรับปากไม่มีใครที่จะยื่นมาช่วยได้พี่เหมเองก็ต้องมาช่วยงานที่นี่เหมือนกันทำให้เราแทบไม่มีเวลาได้กลับไปที่บ้านเหมราช ส่วนอลิสเธอก็แค่แม่สาวอวดเก่งเอาแต่ใจตนเองชอบเอาชนะเท่านั้นเธอนิสัยแย่มาก เขาเอ่ยต่อเมื่อเห็นว่าแก้วเจ้าจอมนั้นเป็นผู้ฟังที่ดี ยังมีอีกอลิสพยายามจะต้อนพี่เหม เธอพยายามมาหลายปีแล้วตั้งแต่ที่พี่เหมมาเรียนที่นี่ใหม่ๆอลิสเป็นประเภทชอบเอาชนะพอพี่เหมไม่สนใจเธอก็เลยหาทางกลั่นแกล้งพี่เหมทุกทางที่พอจะทำได้ทั้งเรื่องงานและเรื่องอื่นๆทุกคนในคินรู้ดีแต่ไม่มีใครกล้าขัดใจเธอเพราะอิซาเบลถือหางเธออยู่เลยทำให้อลิสกลางอวดเก่งกับทุกคนไม่เว้นแม้แต่คอฟอร์ด ต้อนเหรอต้อนแบบไหนอลิสไม่ใช่สายเลือดคีนเธอเป็นแค่เหลนปลายสายของคีนเท่านั้นบางทีเธอคงรู้ตัวเรื่องนี้ดี เธอเลยไม่แคร์ปากของสังคมที่นี่เธอชอบทำให้ราชวงศ์มีข่าวเช้าๆ เขาเลื่อนสายตามองดวงหน้างุนงงนั้นก่อนจะยิ้มเล็กน้อย อิ่มแล้วก็ไปนอนดีกว่านะหนูแก้วขอพี่เหมจัดการเรื่องงานสักพักแล้วจะตามไป เขาพยักหน้าให้เธอเมื่อหญิงสาวนั้นอิ่มแล้วกับมื้อเช้าวันนี้แก้วเจ้าจอมทำตามคำสั่งอย่างง่ายดายมันทำให้เขาอารมณ์ดีจริงๆอันที่จริงแล้วชายหนุ่มคิดว่าเขารำคาญแค่อลิสก็เท่านั้นเองแต่เห็นท่าทีก้าวร้าวแบบนั้นเขาก็ทนไม่ได้เช่นกัน หลังจากที่เขาเคยถูกหล่อนทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงไปครั้งหนึ่งเมื่อตอนอยู่ปราสาทคีนใหม่ๆ อลิสเป็นสาวไฟแรงสูงที่เขาต้องใช้ความพยายามมากในการหลบเลี่ยงหล่อน แต่ไม่นึกว่างานเลี้ยงคืนหนึ่งจะถูกหล่อนวางยา เขายังทำให้อิซาเบลผู้ดูแลราชวงศ์คีนนั้นต้องเป็นพยานรู้เห็น อลิสพยายามทำให้เขายอมรับให้หล่อนแต่งงานกับเขาให้ได้ โชคดีที่เหมราชนั้นแต่งงานกับแก้วเจ้าจอม เขามีทะเบียนสมรสที่ทำให้หล่อนอ้าปากไม่ออก ในเมื่อหล่อนต้องการครอบครองมรดกส่วนของเฮนรี่คีนทั้งหมด หลังจากที่หล่อนพยายามจัดการกับเฮนรี่คอฟอร์ดไม่ได้ เรื่องนี้ทำให้เขานั้นโมโหอยู่นานทีเดียว การที่มีข่าวเช้าๆของเขากับหล่อน มีแค่ในกลุ่มราชวงศ์คีนเท่านั้นที่รู้ดี แต่ก็นั่นล่ะ เหมราชคิดว่าเขาไม่แคร์สักอย่าง เพียงแต่ แก้วเจ้าจอมล่ะ จะคิดเหมือนเขาหรือเปล่านี่สิ เขานึกดักใจไม่น้อยกับการมาของอลิส เขารู้นิสัยอลิสดี หล่อนไม่มีทางจะยอมแพ้อะไรง่ายๆ ชายหนุ่มพยายามหยุดคิดเรื่องนี้ เขากลับไปสนใจงานนั่นอีกครั้ง ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงพักผ่อนอย่างแท้จริงกับชีวิตครอบครัวที่เพิ่งเริ่มต้น แค่คิดขึ้นมาเหมราชก็อดจะยิ้มไม่ได้ เขามีแก้วเจ้าจอมมาอยู่ด้วยแบบนี้ เรื่องอื่นก็ไม่สำคัญแล้ว โปรดติดตามทาสทรนงรักร้ายใน EP ถัดไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดสติกเกอร์ กดติดตามช่องเพื่อจะได้ไม่พลาดรับฟังนิยายในตอนถัดไปค่ะ